สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเทคนิคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะคะ หน้าหนาวค่ะ มีพื้นที่น้อยๆก็ทำได้นะคะ วันนี้เรามาปลูกผักชีเพาะผักชีกัน ลงกระถางในตะกร้านะคะทำยังไงให้งอกเร็วโตไวไม่ต้องบ่มให้เสียเวลาค่ะ มีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิ๋มนะคะแม่จิ๋มคะเพาะผักชียังไงก็ไม่งอกสักทีทำไมมันยากจังเลยนะคะ วันนี้แหละเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ ว้าวคุณผู้ชมคะผักชีค่ะ ผักชีหอมนะคะ ปลูกง่ายก็ง่าย ยากก็ยากนะคะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าโอ้แม่จิ๋มคะเพาะยังไงก็ไม่งอกสักทีทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกผักไว้รับประทานเองได้นะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมเนาะมาปลูกผักชีเพาะผักชีทำยังไงนะคะ ให้เขางอก แบบนี้นะคะ เอาไว้ให้เรารับประทานเองค่ะ มีพื้นที่น้อยก็ปลูกได้จ้า วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเพาะผักชีนั่นก็คือ นี่ค่ะเมล็ดนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมควรที่จะไปเลือกหาซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ ที่สดใหม่นะคะคุณผู้ชมไม่ค้างปีค่ะ ถ้าค้างปีบางทีเขาเรียกว่าตาบอดนะคะ เพาะยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือแม่จิ๋มไปหาซื้อตามตลาดสดนะคะแถวบ้านแม่จิ๋มเขาจะง่ายเนาะถุงละ10 บาทนะคะ10 บาทนี่คือได้เยอะกว่านี้นะคะ อีกครึ่งหนึ่งคืออันนี้แบ่งเพาะไปแล้วนะคะ ปลูกไปแล้วโตแล้วนะคะ ทีนี้ที่เหลือแม่จิ๋มก็จะมาพาคุณผู้ชมเพาะให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงมันงอกเร็วเนาะเทคนิคเคล็ดลับสำคัญก็คือเมล็ดนี่นะคะคุณผู้ชม เวลาเราไปจับดูอย่างเงี้ยมันมองเห็นชัดเนาะ เนี่ยบีบมันจะบุบๆแตกง่ายนะคะ นี่คือเพาะ เกิดแน่นอนงอกแน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ได้ไปเดินตลาดสดนะคะ จะซื้อที่ไหนล่ะคะแม่จิ๋มนะคะ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ หรือว่าไปซื้อตามร้านขาย เมล็ดพันธุ์ทั่วไปนะคะ ให้ดูข้างซองเขาด้วย เขาจะมีเขียนอยู่นะคะ วันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช็คดูกันนะคะจิ๋มก็ใช้แบบนี้แหละนะคะ ง่ายดีนะคะ แล้วก็เห็นชัดเจนนะคะ ถ้าไปซื้อเป็นแบบซอง เป็นแบบกระป๋องก็ดีค่ะ อันนั้นก็คือเขาจะ เก็บอุณหภูมินะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ เอามาเพาะก็จะง่ายเหมือนกันนะคะ เขาจะมีหลายแบบเนาะเป็นแบบซอง เป็นแบบกระป๋องนะคะ นั่นคือเพาะเยอะๆ ถ้าสำหรับคุณผู้ชมอยากจะปลูกน้อยๆนะคะไปหาซื้อแบบนี้ได้หรือว่าเป็นซองนะคะซองละ10 บาท15 บาทนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ มาค่ะ ทีนี้เราก็มาทำยังไงนะคะ ในการก่อนเพาะทำตามเลยนะคะ เราไม่ต้องบ่มให้เสียเวลานะคะคุณผู้ชม เราก็เตรียมถ้วยภาชนะนะคะ แล้วก็เทเมล็ดผักชีลงไป อันนี้วิธีแรกนะคะเทน้ำลงไปให้ท่วมเลยค่ะ เทน้ำลงไปนะคะ ล้างนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ที่เจือปนมากับเมล็ดผักชีนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ สัก 5-10 นาทีก็ได้นะคะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็กรองเอาเฉพาะเมล็ดนะคะ เราไปเตรียมดินเพาะดินปลูกกันเลยนะคะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในการผสมดินปลูก เพาะผักชีกันนะคะ ก็คือคุณผู้ชมใช้ดินร่วนนะคะ 3 ส่วนไปเลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ สักครึ่งส่วนค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เทลงไปเลยจ้า แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับนิดหน่อยนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะไปล้างก่อนนะคะ หรือว่าหมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อย่าใช้แบบว่าซื้อมาแล้วใช้เลยนะคะ ล้างจนน้ำเขาใสๆเลยนะคะ เพราะว่าในนี้เขาจะมีสารแทนนินนะคะ สารแทนนินตัวนี้จะแตกต่างจากสารแทนนินที่ได้จากเปลือกผลไม้นะคะ อันนั้นเขาจะป้องกันเชื้อรากำจัดเชื้อโรคต่างๆนะคะ ทำเร่งดอกเร่งผลได้นะคะ แต่สารแทนนินในนี้นะคะ เกิดโทษนะคะ เขาจะทำให้พืชใบเหลืองแคระแกร็นไม่โต เพราะฉะนั้นเราต้องล้างก่อนทุกครั้ง หรือว่าหมักก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ เติมลงไปสักนิดหน่อยค่ะ เพื่อทำให้ดินนะคะร่วนซุยนิดนึงเนาะ แล้วก็ผสมดินเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าคุณผู้ชมไม่มีขี้วัวนะคะ ใช้ขี้หมู ขี้ไก่ได้ไหม ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะปุ๋ยคอกก็จะมีความเค็มนะคะ แล้วอันนี้เราเพาะเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่งอกนะจ๊ะ เราไม่มีดินร่วนหรือว่าผสมดินเองนะคะ ไปซื้อดินถุงสำเร็จรูปก็ได้นะคะสำหรับเพาะโดยเฉพาะอันนั้นก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ โอเค เรียบร้อย นำลงกระถางได้เลยค่ะ เป็นกระถางเดิมนะคะ ที่แม่จิ๋มไม่ได้ใช้เนาะ ก็ไม่ต้องล้างไม่อะไรนะคะ แต่ว่าตากแดดผึ่งแดดแล้วเรียบร้อย กำจัดเชื้อราต่างๆนะคะ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับที่ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นถ่านก็ได้นะคะ ก็ดีเช่นกันค่ะ กระถางเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นที่ระบายนะคะ ทำให้ดินด้านล่างนะคะ มีโพรงอากาศ พืชผักของเราก็จะได้โตเร็ว ทำดินลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เกลี่ยหน้าดินนะคะ ให้เรียบเลย ให้เสมอกันนะคะ โอเค ดินสำหรับเพาะผักชีเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูเมล็ดกันค่ะ มาดูเมล็ดที่เราล้างแช่น้ำไว้เมื่อสักครู่นะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ที่กรองแบบนี้นะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ให้เขาแห้งนิดนึง อันนี้ก็ผึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ อีกวิธีหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าโอ๊ยไม่อยากจะแช่ให้เสียเวลาเลยนะคะ ก็นำเมล็ดแบบนี้นะคะ ใส่ถุงแบบนี้แหละ แล้วก็หาวัสดุเป็นไม้หรือว่าเป็นนี่สากแบบนี้ก็ได้นะคะ มาบุบค่ะ ให้เม็ดเขาแตกนิดนึงไม่ต้องแรงนะคะ พอบุบๆค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้เขางอกเร็วค่ะ จะได้ยินเสียงเลยนะคะ หรือจะใช้มือก็ได้นะคะ บีบเบาๆได้แล้วทั้งสองวิธีนะคะ ทีนี้เราก็นำเมล็ดนะคะ ไปหว่านได้เลยจ้าไม่ต้องถี่มากนะคะ คุณผู้ชม เราจะได้ไม่ต้องถอนทิ้งนะคะ และเวลาเขางอกขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องเบียดกันค่ะ ถ้าเบียดกันมากๆ เขาก็จะไม่โตค่ะ ก็จะต้นเล็กมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่เราบุบเมื่อสักครู่นะคะ แบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วค่ะ เราก็ใช้ดินนะคะ กลบเลยจ้า ด้านบนแบบบางๆนะคะ ดินนี้ต้องละเอียดนิดนึงคุณผู้ชมก็นำไปร่อนสักนิดนึงนะคะ โรยแบบนี้เลยจ้า เพราะถ้าดินเขาเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะ บางทีเขาก็เบียดขึ้นมางอกไม่ได้อะค่ะ ถ้าเป็นดินละเอียดก็คือเขาจะงอกขึ้นมาง่ายเนาะ หรือใส่ตะแกรงแบบนี้ก็ได้ง่ายดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะช้านิดนึงเนาะ ไม่ทันใจแม่ติ๋มเลย อ่ะ โรยดีกว่า เนี่ยถ้าเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เอาออกเลย ใช้มือเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมหาวัสดุอย่างเช่นฟางข้าวอย่างเงี้ยค่ะ ปกคลุมหน้าดินนิดนึงนะคะ หรือจะเป็นเศษหญ้าก็ได้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไม่ต้องใช้นะคะ ปกคลุมหน้าดินสร้างความชุ่มชื้นให้เขาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มที่จะหน้าหนาวเนาะ อากาศเขาก็จะแบบแห้งๆอะค่ะ ไม่ต้องคลุมหนามากนะคะ คลุมแบบบางๆค่ะเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นำมาวางไว้ในที่มีแดดรำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำตามนะคะ แล้วก็มารอดูการเจริญเติบโตของเขาต่อไปนะคะ ประมาณ 10-15 วันนะคะ เขาจะเริ่มงอกค่ะ ก็จะได้ผักชีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันค่ะคุณผู้ชม นี่จะเป็นผักชีที่แม่จิ๋มปลูกไว้ในกระถางนะคะ มีพื้นที่น้อยสามารถปลูกได้นะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นตะกร้าที่เราได้รับของขวัญปีใหม่นะคะ แบรนด์อะไรพวกนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราอย่าทิ้งค่ะ นำมาปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองนะคะ กระถางนะคะ 20 บาทนะคะ ปลูกผักสวยๆงามๆไว้ให้เราไว้เก็บกินได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ผักชีก็ประมาณ 30 วันแล้วค่ะคุณผู้ชม เขาเริ่มที่จะโตแตกกอแล้วนะคะ อันนี้แม่จิ๋มจะหว่านแบบไม่แน่นมากนะคะ พอเวลาเขาโตแล้วเขาก็จะไม่เบียดกันเนาะ เราก็ไม่ต้องถอนทิ้งด้วย ไม่ต้องถอนออกด้วยนะคะ ถ้าเราหว่านแน่นเกินไปเขาก็จะเบียดเสียดกัน ก็จะไม่โตอะค่ะ เราต้องมานั่งถอนนะคะ ออกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หว่านแบบให้มันห่างๆนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ต้นสวยๆ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ เวลาเราปลูกผักชีหรือว่าพืชผักสวนครัวอะไรก็ตามนะคะ เวลาเขางอกแล้วมีใบจริง 2-3 ใบนะคะ ควรที่จะวางไว้หรือว่าปลูกไว้ตรงที่มีแดดส่องถึงแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นแดดช่วงเช้านะคะ เพื่อเขาจะได้นำมาสังเคราะห์ใบเนาะ เขาก็จะเจริญเติบโตเร็วเขียวงามแตกกอไวแบบนี้เลยจ้า และนี่ก็จะเป็นวิธีแล้วก็เทคนิคดีๆ ที่แม่จิ๋มแนะนำคุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากปลูกผักชีไว้รับประทานเองนะคะนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยค่ะ เพาะผักชีปลูกผักชีไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ชมแล้วนะคะ รีบไปหาเมล็ดนะคะ มาปลูกไว้เลยค่ะ จะได้ทันรับประทานหน้าหนาวนะคะ แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ